สวัสดีครับมาครับ มาชมบรรยากาศบนศาลา โอ้ศาลาแบบบักใหญ่เลยครับ ที่วัดโนนสว่าง นะครับอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีครับ นี่ครับ สวยงามครับมือนี้เป็น เป็นงานบุญ งานบุญผะเหวดครับ นี่ครับ วัดโนนสว่าง อำเภอหนองวัวซอครับ จังหวัดอุดรธานี อาพี่น้องไง เพิ่นคือเฮ็ดงามแท้แบบใหญ่เลยครับ นี่ครับ ศาลา ศาลาใหญ่แห้งครับ ใหญ่มากครับใหญ่มาก เสา ประดับเสาเดี๋ยวแบบสวยงามเลยครับ ครับ นี่ครับบรรยากาศ สวยงามครับวันนี้วันแรกครับพรุ่งนี้ อีกวันหนึ่งครับ นี่ครับ ประดับสวยงามครับ นี่ครับร่วมทำบุญได้นะครับนี่ นี่ครับเพิ่นตกแต่ง ครับ
กันนคร สี่สิบแปดพระคาถา
พุทธพรกับสิพุทธพรแล้วพุทธพร
กันนครเพิ่นสิเขาเมียงเขาบ้างกัน
เออ
เพิ่นโชคดี
เมื่อเราเจ้านั่นเพิ่นรวยเพิ่นเจ้าก็ถือไว้ย่าเพิ่นจุดเทียน ย่าเพิ่นจุดเทียนมื่นเทียนบ่แม่นบ่แม่ มื่นเนาะ
อันนี้บ่ครับ
เออมื่นอันนี้พวกเจ้าใช้ถุงไว้ แม่นบ่แม่นไง ให้พวกเจ้าถือไว้ ท่านขันท่านสร้างเพียง เออ
ท่านกันตัว
ท่านสร้างเจ้าเจ้าตกปีเจ้าท่าน
เจ็ดสิบเก้าพระคาสา
พวกเจ้าตกปีท่าน เออ ท่านสร้างคุณ
สาม
มาที่เนี่ยเขาป้าเพื่อได้กันมาที่ ไม่ได้อยู่บ้าน ไม่ได้อยู่บ้าน
หาเงินหาทอง
ผู้ใดสิ เออกันที่ไม่ได้อยู่บ้าน